ควรสร้างใหญ่ได้นี่ควรสร้างใหญ่ เอาเจ็บดีๆเจ็บดีๆมาใหญ่มาใหญ่ อ่าเจ็บดีๆนะทำความสะอาด ปัดให้ร้อนด้วย เดี๋ยวแม่ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิขี่พี่เดือนยางจักหน่อยเพิ่นว่า เออว่าแม่นธรรมดาเด้นี่ เขี่ยออกมาไว้ข้างรถถนนนี่ล่ะ เออ แม่ใหญ่ไพ่ได้โอกาสถือกล้องอย่างเดียว สำบายกว่าหมู่ งานสำบายเนาะ เอาคนให้กำลังใจเนาะ ปื้ยขาดเพิ่นไหมยาวเป็นกิโล <laughs> ขาดยาวเป็นกิโล เอากวาด กวาด ไม่ใหญ่แล้ววะเขามาโลดนะไม่ค่อยพ่อใหญ่พลังเจ้าจะเขามาเด้อ ไม่มีคนอยู่นะบ็อกซิ่งซาวเจ้าไหนโอ้อันนี้ก็คนอยู่ดอกว่าแต่ว่า คนปลอมๆเออคนบ่แท้เจ้าจะมาไกลแล้วพ่อใหญ่ ข่อยบอกภาษาเจ้าบ่เป็นน้ำบ็อกซิ่งซาว เฮ้ยอย่าบอกเด้อขาดสัวตากันได้ <laughs> ข่อยเว้าภาษาเจ้าบ่ฮู้เรื่องดอกพ่อใหญ่แต่ภาษาเดียวกันกับข่อยข่อยยังฟังบ่ฮู้เรื่องปานใด เจ้าอย่ามาเว้าภาษาอันนั้นเจ้าเด้อ ยังอยู่เว้ย เจ้าอย่ามาเว้าใกล้ข่อยแล้วเด้อ เว้าผู้เดียวอยู่คือเว้านำคนหรือ เราเว้าผู้เดียวหรือว่าเราเว้าโทรศัพท์ สงสัยโทรศัพท์ไร้สายว่ะ กวด พี่เดือนของเราพี่เดือนบอกว่าย่ายย่ายกวดพุ่นแล้วมากวดพี่แน่เด้อเพิ่นว่า
มากวดให้ผมน้ำแน่
เออมากวดให้ผมน้ำแน่
แม่น
ทางพุ่นก็หลงหลงกินข้าวแรง พูนทางพุ่นเจียข้าวหมาล่ะบัดที่นี่ คุณบักหลงเอ้ยกินข้าวซะแม่คุณคุณคุณบักเหลาอันผู้ละเด้อไปอยู่เป็น เด็กฝาก ไปอยู่น้ำพีพิมพ์ คุณหลงไปกินข้าวยายเรียกกินข้าวแล้วนะแม่คุณหลง มันบ่กินนั่นดิ แม่ยายจะแน่เบิ่งข้างหลังในเด้อมาสิลอยกับเขาข่อยในรถได้นั่น นางแป้งเขานิสัยดีคือหยังนี่ คุณแปง อันนี้ ไฟควบคุมเลยนี่ ยืนถ่ายอยู่ ฮะ มันบ่กินบ่กินกับสร้างมา มันบ่หิว เอาน้ำไว้มันกินน้ำได้ไง พุ่น เออมาไงพุ่นได้ เออ
ไป
เออ เออ ไปแล้ว เออ นั่น เออเจ้าจะเข้ามาเด้อบ่มีคนอยู่
ไปแล้ว
เออ
ยกขาแป้งยกขา
อันไม่มีควันอยู่นะคะ วันนี้มีแต่ผู้หญิงอยู่ <laughs> อย่าเข้ามาเด้อบอกเพิ่น คือสิ เออ บอกเพิ่นแน่บอกว่าบ่มีควนใหญ่อยู่มีแต่ควนน้อยๆเออ อันนั้นคือสิเป็นเพิ่นแปลภาษาได้อยู่ดอก อืม เอาพ่อใหญ่เจ้ายืนถ่ายกะถ่ายไกลๆถูกต้องแล้ว อย่าถ่ายใกล้ อืมถ่ายได้อยู่แต่เจ้าอย่าเข้าใกล้ กำลังเว้านำแม่ใหญ่ว่ามื้อใดก็กินแต่ไกลๆมันก็เลยเบื่อ ก็เลยเปลี่ยนตับให้พี่หลง
หาตะน้อมบ่
มาเบิ่งเวววับฮะ
มาทาตะน้อมติ
ทาถนอมตัว
ทาซอยหล่อเราคนเนาะ
อืมทาซอยหล่อแล้วก่อน
ของเฮาแล้ว ง่ายหยัง เมื่อเดียว
มาแล้วนะครับทีม
เดียว
หน่วยกู้ภัย
หน่วยกู้ภัย
กาก็
หน่วยกล้าตายก็บ่ได้ว่าหน่วยกู้ภัย
บอแมนหน่วยหน่วยกู้ขยะ
หน่วยกู้ขยะ มันบ่มี
ค่ะเธอไม่ทันรุ่นใดนี่
เอิ้นจะตะเพ็กมาคูบาน้อมสิโลไปพุ่น
ตะน้อมสิหลอกมึงเฮาบ่คูดบ่กะซั่น
ขุดก็ได้เป็นหยังดอกมามา
เย้มึงเฮาไปถ่ายย้อนยายมาให้ตะน้อมคูด
มา
ผู้ใส
นั่นเองอ่ะ
ไปกับคิดบ่ได้ด้วยสิ
เป็นหยังสิกินบ่ได้
อยู่
มา เออภาษาพี่เดือนมาเป็นหยังดอก พี่เดือนนั่นเว้าง่ายคือหยังนี่ เราจะกวดกับพี่เดือน พี่เดือนอย่าดื้อนะ โอ้เก็บง่ายอยู่วันนี้ ขี้ไม่ไหล มีขี้หนึ่งกอง ฮะ คาดนะคาดพ่อใหญ่เจกตัว ด้ามพ่อใหญ่เจก
แม่นก่อยสิ
พูน
น้องเราไปพุ่นละ
พูนจะเอาไปทางพูนเลยป้าพูน
ตะน้อมมาย่างไปทางใไปเขาย่างไปทั้งคุณดอกกระสัน
บางทีนะแปะเลยไหว
อย่าเฝ้า
ฟ้าวอย่าฟ้าว
เออเขาไปเฮ็ดเขาดอก
พุ่นแม่มองว่ามีหยาพุ่นแม่
บนมาสิไปทั้งคุณ
เออ
มาเฮาอย่าฟังมาเฮาอยู่ซื่อ
เออยายตังพี่เดือนถอยไปลูก อืมไปแล้วแผนกหอบหญ้า
ๆยายน้อยกูมาย้อนทักพี่ดีกว่ายายน้อย
เออเราไปทางพุ่นละเออเราไปทางพุ่นละว้าเลี้ยงสร้างหาแท้ๆที่มาย่านหยัง เออ
เอาเดี๋ยวมังอย่าแตะได้
เออ
น้ำยากันยังลำบากเนาะ
<laughs> อ่าพี่เดือนพี่เดือนเก่งอยู่แล้ว พ่อกับแม่บ่อยู่อย่าดื้อนะลูก
มันก็กิน
<laughs> มันบอกกิน
ไผ่ไผ่ไผ่
กินกินกิน
ตัดใบไผ่
โอ้ยอยากกินใบไผ่
เอออยาก
บอบอ
ตัดเบิ้ง
ป้าหน่อยสงสัยพี่เดือนหิวน้ำ เดี๋ยวเจ็บขยะแล้วจังทีเอาน้ำไปกิน
น้องจะจะแปะเลยใจอยู่ข้างใน
กินและเด้อกินและเด้อ แม่เด้อ
ใบไผ่ใบไผ่
ใบไผ่อยู่ซ้าย
โอ้ไปไปน้ำโกก
ไปเด้อ
ถอยนะครับ
ไปเด้อ
โอ้ย
มาพี่อ่ะ
ตาตวงเลียง นั่นเด้ป้าเอาไว้จะรับหน่อยๆก็ได้
อ่า เออเนาะลั่นเดียวก็มาเป็นหยังดอก
เฮ้ ยรับสองรับก็บ่เป็นหยังดอก มามามา
มันน้ำเล่านะมันน้ำ
ลุงน้อม อย่าบ่เอาเออมามากินโลดบ่เป็นหยังดอก
เอาเอา เดิน มานี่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  เด็กแมวมานี่เอา
เออ เออ เอามาโลดน่ะ แมนแต่เอามาอีกปาเกตเอาตัวที่มันมีหยะใบใบ
ก็บอกข่อยว่าน้อยๆเนาะ
<laughs>
เอาซ้ำนี่มันกลับก็เป็นหยังดอกว่าเนาะ
แมนแมนซ้ำนี่ก็บ่เป็นหยังดอกเอา เฮ้ยเลี้ยงหอดพ่อใหญ่ท้องย่านหยัง <laughs>
อยากของมันเดี๋ยวพอแห้งแล้ว
บ่แน่เรียกพญาทองพญาหยังเขาคาดตะเบาแน่
หน่วยกู้ชีพคือหลายแต่จะไป
อย่าแค่
หน่วยกู้ชีพคือหลายแต่
โอ้เขาคาดตะเบาน้ำฝรั่งอยู่ไหม
บอกฝรั่งว่าจะเข้ามาเด้อบอกสิ่งเศร้าเจ้าได้ มีแตมาหน่อยอยู่ได้ยินนี่ วันนี้เราก็ร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกันนะคะ อันค่าอยู่อันมีขี่อยู่กองหนึ่งค่ะขี่ก็เริ่มเป็นก้อนแล้วละ โอ้เขาว่าให้ว่าขี่ที่เขาว่าอื้อ ปะแกดไปเอามาโลดบ่เป็นหยังดอกพายมันกินกินได้น่ะเป็นหยังดอกสร้างนั่น เฮาให้กินซ้ำนี่เฮาบ่ได้กินหมดมือ เฮากินพ่อแค่ร้อนเก็บขยะซื่อๆ
บ่ต้องย่านเห็นบ่พญาน้อมเขาหอดตู
เออพ่อใหญ่หนอมเอ้ย ข่อยเห็นบ่ข่อยคือยืนอยู่ใกล้ๆ ข่อยบ่ค่อยสั่นเลยมือข่อย
กินเบิดนี่ก็หายพอดีละเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอกำน้องกับมาแล้วมืออื่น เออ ซ้ำนั่นกับพ่อละลูกหนอมซ้ำนี่ก็สะอาดแล้วละ เราถือว่าสะอาดมากแล้วนะแค่นี้ เออซ้ำนี่ก็สะอาดแล้วเสื้อข่อย เจ้าเสื้อข่อยนี่
คอยว่า มันยาวแห้งบัดนี้คนสิเพื่อ นะ
<laughs> ขาดเงาแห้งนักขาดสิ พี่เดือนนั่นใจดีคือหยังนี่สิเป็นหยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรา
ไอ้กี้แล้วมากทุก
กี่ละเด้อกี่ละเด้อ พี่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 เดือนหันหน้าไปแล้วซ้ำนั่นละ พอแล้วภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้
มองจริงไปอันนั้นเราว่าอยู่
เออ <laughs> ไปต่อสัญญาน้ำกันอยู่ที เออ บอกกันหูเรื่องแม่นบ่ เออเนาะ บอกกันหูเรื่องอยู่แม่ สัญญากับไปต่อน้ำกันอยู่ เออไปพอกันอยู่
ที่เจ้าของเราบ่ได้ไปน้ำกัน
เออ
เอ้ยไปยืนยังอยู่บนนั้น
เออ <laughs> ยืนยังไปยืนหันหลังอายุ
กูอยู่ข้างนอกอะตุ๊บตับ
บ่ สังเกตข่อยถอยหลังเอาถอยหลังเอานี่แม่เอาผู้ลังคนก็ยับเขายับเขาข่อยก็ยับออกยับออก วันนี้ภารกิจเราก็เรียบร้อยแล้วเหลือเหลือ เหลือเหลือเอาน้ำให้กินนะคะเดี๋ยวพ่อ พ่อหนอมก็จะเอาน้ำให้ให้ทานนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม